อีกหนึ่งลูกครับที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับในการยิงประตูก็คือการยิงแบบวอลเล่นั่นเองนะการยิงแบบวอลเล่เนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะแนะนำ หนึ่งวิธีก่อนก็คือการ ยิงลูกวอลเล่ด้วยหลังเท้า เวลาที่บอลลอยมาเนี่ย ขาเราต้องดีหลักต้องแน่นก่อนนะครับแล้วก็ตามองบอลอย่างที่บอก เมื่อที่บอลลอยมาเนี่ย ให้บอลมันเริ่มลงมา ในองศาที่เราสามารถที่จะเอี้ยวตัวแล้วก็วอลเล่ให้โดนหลังเท้าได้เต็มๆก็น่าจะประมาณสักหน้าช่วงสะโพกช่วงเอวเราต่ำลงไป ถึงช่วงหน้าขาช่วงเนี้ยแล้วก็กดลำตัวลงด้านล่างเพื่อให้บอลเนี่ยเวลาเราวอลเล่ไปเนี่ยบอลมันจะได้ไม่ลอยออกนะครับแล้วตามองบอลดีๆที่สำคัญเพราะว่าเวลาที่ขาเรา impact กับบอลฮะถ้าตาเรามองบอลไม่ดีอ่ะมันจะโดนใต้บ้าง ถ้าโดนใต้ปุ๊บบอลลอย ถ้าโดนบนปุ๊บมันจะเด้งกับพื้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดีๆเอียงตัวเข้าไป แล้วก็ยิงด้วยความมั่นใจเกร็งข้อเท้าหน่อยงุ้มปลายเท้ากดลง ลูกจะมีน้ำหนักนะฮะแล้วก็เข้าประตูได้ โอกาสเข้าประตูก็มีสูง เพราะฉะนั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองดูเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนทีหนึ่ง